ปัจจุบันนี้เฟลมากเลยค่ะนะครับ อยากตัดแฟนเก่าออกไปจากความคิดควรทำไงดีคะสิ่งที่หลายคนมักเข้าใจผิดพลาดคือพยายามลืมแฟนเก่า สมองมนุษย์นี่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ 1. ความทรงจำ 2. ประมวลผลและ 3. การตีความ ปัญหาของการลืมแฟนเก่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นปัญหาของการลืมแฟนเก่า แต่คุณกำลังมีปัญหาเรื่องของการตีความเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ คุณเลยซึมท้อเศร้า เฟล อกหัก จะเป็นจะตายกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะเนี่ยวิธีการแก้นะครับ 1. คุณต้องพลิกมุมมองก่อน เพราะตอนนี้คุณกำลังมองว่าตัวเองเนี่ยเสียอะไรบ้างครับ 1ครับคุณก็ได้เรียนรู้นี่ครับว่าอ๋อคนไม่จริงใจเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง 2คุณได้เรียนรู้นี่ครับว่าเฮ้ยถ้ายังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งลงทุนลงแรงลงเวลานะครับเปลืองเนื้อเปลืองตัวมากจนเกินไป 3คุณได้เรียนรู้แล้วนี่ครับว่าบางครั้งการอยู่ได้ขอไปการอยู่กับตัวเองเงียบๆยังดีกว่าการอยู่กับคนที่ไม่ได้รักคุณ แต่มันมีแต่เสียงดังโหวกเวกโวยวายเต็มไปหมด 2. อย่าเอาอดีตขึ้นมาพ่นใหม่ อะไรก็ตามแต่ที่คุณพยายามทบทวนซ้ำๆทบทวนซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆคุณจะยิ่งเก่ง แฟนเก่าอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดใจเพียงแค่ครั้งเดียว แต่คุณกำลังเอาอดีตขึ้นมาทำร้ายตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่คุณไม่รู้ตัว อันนี้ไปทบทวนในปลดล็อกอกหักครับ
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ